ครับ สวัสดีครับผม มื้อนี้พามาอยู่วัดถ้ำฮ้านดอนขนุน อำเภอโพธิ์ตากนะครับผม จังหวัดหนองคายครับผม เดี๋ยวสิพาเลาะชมเบิ่งรถสวยรถโบราณภายในวัดนะครับ ที่ญาติธรรมญาติโยมมาถวายนะครับผม เบิ่งเลยครับ มีแต่รถรุ่น รถจี๊ป รถโบราณรุ่นเก่านะครับ เดี๋ยวพาย่างชมเบื้องต้นก่อนนะครับ เพราะว่ารถบ่ได้จอดรวมกันทั้งเบิดครับ จอดอยู่นี่เป็นบางส่วน แต่ก็มีแต่คันแบบสุดยอดเลยครับ มา เดี๋ยวไปชมกันเลยครับ มาเบิ่งคันแรกครับ อยู่ในป่าเลยครับ คันแรกครับ อันนี้น่าจะเป็นยี่ห้อหยัง โตโยต้าบ่รุ่นนี้ เบิ่งเอาเองนะครับ รุ่นใดครับ รถสี่ประตูครับ สี่ประตูสวยๆ เลยครับ แต่ว่าล้อหาย ล้อหน้าหายไปแล้วครับ อู้ บ่ได้ใช้งานนะครับ แต่ละคันครับ เพราะว่ามันหลายแฮง จักสิใช้งานคันใดเนี่ยครับ ละ จอดอยู่นำป่านำดงแหละครับ อีกคันหนึ่งอยู่ในป่าครับ โซนข้างล่างก็มีนะครับ แบบหลายครับ เดี๋ยวพาย่างเลาะเบิ่งบางส่วนนะครับ นี่คันนี้ครับ วอลโว่ครับ คันนี้ครับ อยู่ในป่าครับคันนี้ วอลโว่ มันป้ายทะเบียนมีแต่งามๆ เลยครับ วอลโว่ครับ อยู่ในป่าเลยคันนี้ อันนี้หกล้อใหญ่ครับ หกล้อใหญ่นะครับคันนี้ โอ้ เป็นไดครับ สภาพแต่ละคันครับ ของเก่ามีราคาครับ อันนี้ของอีซูซุนะครับ รุ่นใดบ่รู้แล้วครับ ผมเกิดบ่ทันครับรุ่นนี้ครับ เดี๋ยวพาย่างเลาะเบิ่งครับ นี่แค่บางส่วนนะครับ เพราะรถบ่ได้จอดรวมกันไว้ครับ ใช้งานอยู่บ่กี่คันนะครับ โอ้ แดดเด้ ก็จะเป็นคันนี้ที่ใช้งานอยู่ประจำครับ ใช้ขนของนะครับ นี่คันเขียวนี่ครับ เบิ่งรถครับ คันเขียวนี่ก็งามครับนี่ สียังแจ่มอยู่เลยครับ น่าจะเฮ็ดมาใหม่นะครับ นี่รถเก๋งยี่ห้อหยังเบิ่งเอาเลยครับ เครื่องสูบน้ำเพียบครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ตัวนะครับ อยู่ข้างในอีก เครื่องสูบน้ำครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ <laughs> แดดเด้อ นี่ก็รถเก๋งรุ่นเก่าครับ วอลโว่นะครับ ตัวนี้ครับ
วอลโว่
วอลโว่ได้คันนี้ อันนี้จิ๊บน้อยครับ รถจิ๊บบ่เขาเอิ้นนี่ รถทหารบ่ สวยๆ งามๆ เลยครับผม อันนี้รถเป็นเทรลเลอร์ลาก ลากหยังสักอย่างครับ ลากแมคโครน้อยครับ อันนี้ก็อีกยี่ห้อหยังนี่บ่รู้เลย เกิดบ่ทันครับ อันนี้ก็รถทหารบ่ตัวเนาะ โอ้ย คักขนาด สวยๆ เลยครับ สวยๆ เลยครับ คันนี้ครับ สวยๆ เลยครับ ยี่ห้อหยังรู้จักบ่ เบิ่งเอาเด้อครับ ยี่ห้อหยังก็ได้ ล่ะ โอ้ย แต่ละคันครับผม สวยงามเลยครับผม โอ้ คันนี้ ระบบใดนี่ สามเครื่อง ระบบใดนี่ มีฮอดแมคโครครับ แบบใดครับคันนี้ เครื่องยนต์อยู่นี่อีกสองครับ สังเกตปลายท่อครับ เนี่ย
ปลายท่ออย่างแจ๋ว
โอ้ ปลายท่ออย่างแจ๋ว เครื่องยนต์อยู่นี่อีกสอง เดี๋ยวเบิ่งรอบๆ คัน
แล้วจะดึงอันนี้ออกเมื่อไหร่วะ
พูดละ งาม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 
มันยังมีอีก
ไผมักรถเก่า ก็มารับชมเลยครับ นี่เดี๋ยวเบิ่ง สนใจคันนี้นะ เครื่องมันคือหลาย เครื่องยนต์สอง อ๋อ นี่น่าจะเป็นเครื่องปั่นไฟนะครับ ตัวนี้ครับ ตัวนี้เครื่องปั่นไฟ ตัวนี้เป็นเครื่องหยังบ่รู้ อ่ะ เบิ่งเอาครับ
มันยังมีอีกอะ
มีอีกเพียบใช่ไหม มีอีกเพียบใช่ไหม
ใช่ รถตัด
ไปเบิ่ง ไปเบิ่ง
รถตัดหญ้า
โอ้ คันนี้แก่ถังอิหยังนี่ ถังน้ำมันบ่นี่ ถังใหญ่แท้นี่ เออ สำหรับไปเติมนี่เนาะ เป็นรถน้ำมัน
เขาเบอร์ไปบีบรถกอล์ฟ รถกอล์ฟอันนี้
รถหยัง
อันนี้รถ
นี่ คันนี้รถจิ๊บบ่
นี่รถจิ๊บ อันนี้รถกอล์ฟ
อันนี้รถกอล์ฟ
อย่าไปเผลอบีบแตรมันเด้
ดังอยู่บ่
เป็ด
อันนี้รถตัดหญ้าบ่นี่
รถตัดหญ้า รถตัดหญ้า
รถตัดหญ้านะครับ ก็มีครับผม อันนี้รถจิ๊บครับ จ้ารถจิ๊บ นี่ อันนี้เบนซ์
ขอเล่นแน่
เบนซ์ครับ นี่ครับ ปันกันเล่น ปันกันเล่นซะนะ
บ่ได้เล่นเลย
นี่ครับ ภายในศาลาวัดนะครับ บู๊ย แต่ละคันครับ รุ่นเก่ากึกเลยครับผม นี่ครับ รายนามคนที่นำมาถวายนะครับ วัดถ้ำหานดอนขนุนนะครับ อันนี้ยี่ห้อหยังครับ ผมบ่รู้ครับ ความรู้บ่หลาย แต่อยากถ่ายให้เบิ่งครับ แบบ บู๊ย โฟร์วีลคันนี้ ครับ <laughs> ครับ รุ่นนี้บ่รู้ครับ <laughs> เดี๋ยวพามาเบิ่งบาดนี้ซาเล้งครับ ศูนย์รวมครับ ศูนย์รวมซาเล้งครับ มีแต่บิ๊กไบค์ทั้งนั้นครับผม เดินด้วยสแตนเลสทั้งลำนะครับ โอ้ อันนี้อีเบลครับ อีเบล
อีเบล
อีเบลบ่ได้ใช้งานแล้วครับ ตัวนี้ครับ อีเบลครับ
คาราเบลเบล
อันนี้ยังนี่ R15 R15 นะครับ คันนี้ใช้งานได้ปกตินะครับ เลสทั้งลำนะครับผม นี่แหละ ซาเล้งมีแต่แบบรุ่นบิ๊กไบค์เลยครับ อันนี้ R15 แม่นบ่ ใช้งานได้ปกตินะ
แม่น R15 คุณเอามาแต่
โอ้โห สวยงามขนาดเลยครับ เดี๋ยวเบิ่งวิบาก เดี๋ยวเบิ่งวิบากซาเล้งครับ เดี๋ยวพาเบิ่งวิบากก็มีครับบาดนี้ คันนี้อยู่ในป่าไปครับบาดนี้ โอ้ย คักนี่ครับคันนี้ งามขนาดเลยคันนี้ แจ๋วแนวนี้ครับ โอ้ย พู้นล่ะ มีแต่เป็นตาเบิ่งขนาดเลย ตัวนี้ก็ยังนี่สี่ล้อน้อย
สี่ล้อน้อยครับ สี่ล้อน้อย
สี่ล้อน้อยบ่ โอ้ แคปแบบใหญ่ครับ แคปเลยครับ บนสี่ประตู แคปแบบใหญ่ นี่ครับ รายนาม รายนามคนมาถวายครับ มีแต่รุ่นแบบ รุ่นเก่า อุ้ย คันส้มนี่ คันสีส้มนี่ เดี๋ยวพาเบิ่งแบบ โอ้ ทะเบียนสวยๆ ทั้งนั้นเลยครับ เบิ่งทีละนี่ โอ้ย อย่างจ๊าบเลยครับผม นะ โอเคครับ เวลาเบิดแล้วครับ เวลาเพียงเล็กน้อยครับ ถ่ายเบิ่งส่ำนี้ครับ เดี๋ยวมีโอกาสได้มาอีก เดี๋ยวถ่ายอีกลานหนึ่งครับ จอดเต็มลานเลยครับ อันนี้แค่ส่วนหนึ่งครับ สำหรับ EP นี้ก็สวัสดีครับผม